DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อโควิดทำให้บ้านคือทุกสิ่งของชีวิต
เทรนด์ Home Office เปลี่ยนบ้านให้เป็นออฟฟิศธุรกิจไหนบ้างที่ได้ประโยชน์
รู้จัก Cocooning เทรนด์ใหม่ ความสุขสร้างได้ที่บ้าน กับดิฉันเพลินพินิตรมร
และดิฉันภัคกมล จีรวัฒนเกษตรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพัก
สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว
โอ้โห วันนี้นะคะ เราเป็น EP พิเศษนะคะ คัดสรรเทรนด์ไลฟ์สไตล์ชั้นนำนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อล็อกดาวน์ปีที่แล้วนะคะ หลายคนนะคะจะได้ยินคำฮิตติดปากกับคำที่ว่า work from home แล้วก็เรื่องของเทรนด์การทำงานที่บ้านนะคะ ที่เรียกกันว่า home office นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นออฟฟิศอย่างกระทันหันเนี่ย <laughs> ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับหลากหลายธุรกิจเลยค่ะ สวนทางกับอีกหลายอุตสาหกรรมนะคะ ที่มียอดขายซบเซาลงในเวลาเดียวกัน
ต้องค่ะก็จากรายงานที่ทางเราได้รับมาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณกรุงเบอร์ลิน
ค่ะ
มีรายงานข้อมูลมาว่า
ค่ะว่าไงบ้างค่ะ
สินค้าที่มาแรงเลยในช่วงโควิดที่ประเทศเยอรมัน พี่ติ๋วคิดว่าเป็นสินค้าประเภทไหนคะ
ของกินไหมคะ
ของกินใกล้เคียงใกล้เคียงมั้งใกล้เคียงมั้ง
ใกล้เคียง
เป็นอุปกรณ์สำนักงานค่ะ
อ๋อค่ะยังไงเอ่ย
จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์เว็บแคม อันนี้เนี่ยพักคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ video conference หรืออะไรอย่างนี้เนาะเป็นอุปกรณ์ด้วย
ต้อง work from home ใช่ไหม
ใช่ ปรินเตอร์แล้วก็ตู้แช่แข็งตู้เย็น อันนี้
เริ่มมาของกินละ
เริ่มมาของกีฬา
<laughs>
<laughs> แล้วก็ในช่วงเดือนมกราถึงพฤษภาเนี่ยขยายตัวเพิ่มถึง4%เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะฝั่งยุโรป ข้อมูลร้านค้าปลีกจำนวน 400,000 ร้านค้าทั่วโลก แต่ไม่รวมอเมริกาเหนือนะ
ค่ะ
ก็แสดงผลแบบเดียวกันค่ะว่าทั้งแถบเอเชียและอเมริกาใต้ ก็มีความต้องการสินค้าจำพวก PC โน้ตบุ๊กและอุปกรณ์สำนักงานมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเทรนด์ work from home แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเห็นจริงๆนะคะ แม้แต่ในประเทศไทยเรานะคะ บางสินค้าขาดตลาด อย่างเมื่อกี้เพิ่งได้ฟังจากทางพี่ยอดเขาบอกว่า
ต้อง ค่ะ
ลูกต้องเรียนออนไลน์ ไปหาซื้อคอมพิวเตอร์เพิ่มก็ไม่มี <laughs> คนขายบอกขาดตลาด ก็เรียกว่าเป็นกระแสที่ระดับโลกแล้วก็รวมมาถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะ แม้ว่าผู้บริโภคนะคะ เขาต้องมีการปรับพฤติกรรมนะคะ ก็คือเรียกว่าต้องอยู่บ้านเพิ่มขึ้นนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เทรนด์ Home Office นะคะ หรือว่าพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ได้รับความนิยมนะคะ หลายคนนะคะ พอต้องใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น เริ่มมองเห็น เอ๊ะ ทำไมบ้านเรามันไม่มีไอ้นั่น ทำไมบ้านเราไม่มีไอ้นี่
พออยู่นานๆก็เริ่มเห็นชัดเจน
เริ่มใช่ นะคะ ก็เลยมีเทรนด์ใหม่ค่ะ ที่มาแรงมากนะคะ report บอกมาว่าที่เยอรมันนะคะ เกิดเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า cocooning ค่ะ หรือการสร้างความสำราญภายในบ้านนั่นเอง cocooning นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับอะไรดีเหมือนดักแด้นะ
ดักแด้เนาะรังไหมดักแด้
ความรู้สึกเหมือนกับว่าอบอุ่นมีสเปซของเราเองค่ะ
โอ้ค่ะ ก็อันนี้นี่พักมีรายงานมารายงานอีกอะ
ค่ะ
จากผู้บริหารสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนเยอรมนีนายยานเคิร์ต
อืม
pronunciation ผิดขออภัยนะคะ
ค่ะ
เล่าว่าเริ่มรู้สึกมาได้หลายปีละว่า
อืม
ผู้คนเริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเพื่อผ่อนคลายหรือว่าเพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริงที่โหดร้าย
อืม
โดยเหตุผลหลักที่ทำให้ cocooning กันมากขึ้นเนี่ย ก็เพราะว่าการที่คนเราใช้ชีวิตกันในสังคมน้อยลง แล้วก็ในขณะที่เราเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการรวมกันอยู่บ้านทำอาหารด้วยกัน
อืม อืม
รับประทานอาหารด้วยกันนัดมาเล่นเกมที่บ้านเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
คือคนจำนวนมากเนี่ยได้ใช้เวลาในช่วงล็อกดาวน์ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ค่ะ
นอกจากใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคนที่ เรารักเนาะคนในครอบครัวเราแล้วก็พออยู่บ้านไปนานๆเริ่มเห็นละไอ้นั่นแตก
ครอบครัวอืม ขาดอืม
ไอ้นี่สีลอกสีหลุด ก็เป็นเอาเวลามาซ่อมแซมที่อยู่อาศัย แล้วก็หาซื้อเครื่องเรือนใหม่ๆ
ค่ะ
ก็ เขาก็คาดว่าเทรนด์ cocooning เนี่ยน่าจะคงอยู่ไปอีกสักระยะยาวๆเลยทีเดียว
อันนี้เสริมน้องพักเลยนะคะว่า
ค่ะ
cocooning เนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งเกิดในช่วงโควิดนี้นะคะ จริงๆ cocooning เนี่ยเป็นคำที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 1980 นะคะ ในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่ายังมีเรื่องของสงคราม
ค่ะ สงคราม
โควอนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าคนเนี่ยเลือกที่จะอยู่บ้านแล้วก็สเปซเนี่ยคือมีผนังอยู่4ด้านเนี่ยจะทำยังไงดีให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นแหล่งเป็นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่าออกมาข้างนอกก็อาจจะมีความไม่ปลอดภัยในชีวิตนะคะในยุคนั้นเมื่อปี
ค่ะ
1980 เนี่ย พอมาในยุคนี้เนี่ย cocooning กลับมาอีกครั้งค่ะ แต่ว่าใน context ที่เป็นสถานการณ์โควิดก็คืองดการออกมาใช้ชีวิตข้างนอก <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่านักการตลาดเนี่ยนะคะเขาก็เลยมองว่า
ค่ะ
cocooning เนี่ยกำลังเข้ากับยุคสมัยในตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็น wording ที่เป็นกระแสในตลาดเยอรมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคำนี้ cocooning นี่หลายคนอาจจะมองว่า มันเหมือน cozy ไหมหรือมันเหมือน hygge ของเดนมาร์กหรือเปล่า จริงๆ core ของมันเนี่ยก็คือเรื่องเดียวกันเลยค่ะ คือการแสวงหาความสุขนะคะ แล้วก็การปรับทัศนียภาพ space เนี่ยของเราเนี่ยให้ดีขึ้นอบอุ่นปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มีประเด็นเสริมแลกเปลี่ยนให้น้องพักฟังสักนิดหนึ่งว่า และไอ้ cocooning เนี่ยมันจะถูก implement ออกมาเป็นสินค้าหรือบริการอะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
มันก็มีตั้งแต่ว่าอยากที่จะปรับปรุงนะคะ พื้นที่แบบอย่างเช่นเป็นชุด DIY อันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสให้เรา
อื ม
เปลี่ยนแปลงนิดๆทาสีใหม่หรืออะไร หรือแม้แต่การเพิ่ม item บาง item ที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นสบายอย่างเช่นหมอนอิง ที่มี texture ที่นุ่มน่ากอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเหตุผลทางจิตวิทยาด้วยนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่ากลัวแล้วก็ต้องการความอบอุ่นอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งการเพิ่มแสงไฟหรือแสงธรรมชาติเข้ามาใน space ของเราเนี่ย ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้เกิดบรรยากาศ cocooning ที่บ้านได้
ต้นไม้นี่เกี่ยวไหมคะพี่ติ๋ว
ใช่เลยค่ะ หรือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้ามาในบ้านเนี่ย
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ เราก็ต้องถามตัวเราเนาะว่าสินค้าเราเนี่ยสามารถไปกับกระแสของเทรนด์ cocooning ได้ไหม เพราะสุดท้ายเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือเป็นความต้องการลึกๆของผู้บริโภคนั่นแหละที่มองหาข้าวของที่จะมาเติมเต็มทำให้เรารู้สึกดีเป็น feel good product
อบอุ่นปลอดภัยเนาะ
ใช่ รวมไปถึงการเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ชุดเครื่องหอมอะไรต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่น่ารื่นรมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นต้นนะคะของการถอดรหัส
อืม
cocooning ออกมาเป็นสินค้าและบริการ
ทีนี้เนี่ยพอพี่ติ๋วพูดถึงเรื่องเครื่องหอม
ค่ะ
ก็จะนึกถึง บริษัทโคที่ซึ่งเดิมเนี่ยบริษัทโคที่เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการผลิตเครื่องหอมเนี่ยแหละเครื่องสำอางแต่ว่าพอเทรนด์
อือฮึ ค่ะ
cocooning หรืออะไรอย่างนี้เข้ามา
อืม
ผู้คนเริ่มให้การสนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยมีการปรับปรุง portfolio ของตัวเอง
อ๋อเหมือนเป็นสินค้าเดิมทำหลายอย่าง
จากเดิมใช่เดิมแบบ origin เครื่องสำอางเครื่องหอมตอนนี้เริ่ม
ค่ะ
add on สินค้าบำรุงผิวเพิ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกันแต่ทีนี้มันก็เป็นคำถามเหมือนกันนะว่า
อืม อือฮึ
แต่ว่าเราออกไปนอกบ้านเราก็ใส่หน้ากากอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ใส่หน้ากากพอออกนอกบ้านไปใส่หน้ากากเนาะอยู่บ้านก็ไม่มีใครเห็นเราจะแต่งหน้ากันทำไมวะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหม <laughs> ก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายในบางอย่างลงแต่มาเพิ่มในบางอย่างที่สามารถเติมเต็มแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ
ใช่ไหม <laughs> อืม
ก็อย่างที่น้องพักพูดนะคะว่ามีทั้ง การเพิ่มลายสินค้า
ค่ะ
เพื่อมาเห็นโอกาสในตรงนี้ของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็กลับมาที่บรรยากาศที่อยู่อาศัยการทำงานโฮมออฟฟิศเนี่ยนะคะ ก็มีความหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้คนเริ่มมี budget มีเม็ดเงินสำหรับการปรับปรุง space ที่ตัวเองอยู่ อย่างที่พูดว่าพอโควิดปกติคนเนี่ยจะใช้เงินกับการเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยมัน shutdown เลย เราไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมการจับจ่ายเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เขาเริ่มมาให้ความสำคัญกับการปรับทัศนียภาพ หาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆ เครื่องเรือนใหม่ๆนะคะ หรือหลายคนต้อง work from home อย่างเงี้ย ก็จะ
อืม
เริ่มลงทุนกับเก้าอี้นั่งที่ให้นั่งสบายไม่ปวดหลังนะคะ
เก้าอี้นั่งอา
บางคนปกติใช้เงินกับ luxury กับเรื่องอื่นๆ กับไลฟ์สไตล์ ตอนนี้หันมาลงทุนกับเก้าอี้
อืม
สักตัวที่ทำให้เรามี ergonomics หรืออะไรเงี้ยที่ทำให้เราทำงานแล้วมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นจะเห็นได้ว่าพฤติกรรม spending จะเปลี่ยนไป มีการให้ value กับข้าวของที่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็คือผู้ประกอบการเนี่ยก็ ต้องหาโอกาสตรงนี้นะคะเพื่อจะ deliver สินค้าและบริการที่สามารถตอบโจทย์นะคะเพราะว่าผู้คนเนี่ยเชื่อได้เลยว่ายังคงมองหานะคะความบันเทิงความผ่อนคลายในบ้านของตนเองนะคะเพื่อมาทดแทนกับการเอาตัวออกไปอยู่ข้างนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่รู้สึกว่าเอ้ยกลัวไวรัสไม่อยากเจ็บป่วยนะทำตัวเองยังไงให้แข็งแรงเสมอเขาอาจจะลงทุนกับเรื่องของการมีอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา
มี ลู่วิ่งเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าพฤติกรรม spending เนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยเราต้องตามให้ทันกับกระแสนี้แล้วก็ลอง implement มาดูว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของเรายังไงนะคะ
อันนี้เป็นเหมือนโอกาสเนาะของผู้ประกอบการขายของดีกว่าขายของขายของโครงการไอเดียและพัฒนาศักยภาพแบรนด์รุ่นใหม่
ค่ะ มีโครงการอะไรบ้าง ปีนี้ปีที่เท่าไหร่นะคะ
ปีที่4 เย้
โอ้ปีที่4แล้วสุดยอดค่ะ
พี่พักรับมรดกพี่ติ๋วต่อ
<laughs>
เนี่ย
ไฮไลท์เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ไฮไลท์จริงๆไฮไลท์ปีเนี้ยพัก เน้นเรื่อง branding เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจะเป็น
ค่ะ
branding ในโลก New Normal New Normal จริงๆแอบเบื่อคำนี้นะ
แต่ยังไงก็ต้อง
New Normal แต่ยังไงมันก็ New Normal ค่ะก็เสริมสร้าง
ยังต้องอยู่แหละ
branding ทำธุรกิจในสถานการณ์ยุค New Normal
อือฮึ ค่ะ
เราก็จะมี lab หลักๆ3 lab
อืม
ก็คือ Food Lab Lifestyle Lab แล้วก็
อืม
Health and Wellness Lab
อืม
เนาะก็โครงการเราน่าจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา
ค่ะเสริมน้องพักนะคะอย่างคอนเทนต์ที่เราเล่าให้ฟังในช่วงเริ่มต้นเนี่ยค่ะเรื่องของInsight Consumer ทัศนคติความคิดของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอย่างถ้าคุณคือผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์หรือ Health and Wellness Lab เนี่ยเรียกว่าได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะกับบทวิเคราะห์ของ Cocooning
ค่ะ
ความท้าทายคือเราจะเอาเทรนด์เนี้ยมาเข้ากับสินค้าเรายังไง ทีนี้ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการวางกลยุทธ์นะคะมันไม่ใช่อยู่ๆเอ้ยเรามีของแล้วเราอยู่ๆอยากทำขึ้นมา
ทำว่า
เราต้องเติมเต็มกับ portfolio เดิมของเราอย่างเช่นพื้นฐานหรือ core value ของธุรกิจเราคืออะไร แล้วโอกาสที่เข้ามาโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเราสามารถจะเพิ่มเติมยังไงได้บ้างโครงการ Idea Lab นะคะจะเป็นโครงการหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่ามีกลยุทธ์ในการพัฒนาธุรกิจพัฒนาแบรนด์สู่สากลนะคะอย่างที่พูดว่าสิ่งที่เรามองคือถ้าท่านมองว่าธุรกิจของท่านน่ะอยากยกระดับสู่สากลเนี่ยโครงการ Idea Lab จะเป็นพื้นฐานที่ดีนะคะที่จะทำให้ท่านมี fundamental ของการทำธุรกิจสามารถเท่าทันโลกได้ในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารนะคะเดือนพฤษภา
พฤษภามิถุนา
มิถุนาประมาณนี้นะคะผ่านช่องทางของเรานะคะอย่างเช่น
ประมาณนี้
Facebook DITP Design
DITP Design ใช่ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ditp.go.th หรือว่าสายด่วน Hotline 1169 นะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่กับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจใน EP หน้าสำหรับวันนี้นะคะดิฉันเพลินพินิตรมรและ
ภัคกมล จีรวัฒนเกษตรค่ะ
ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ